สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนันอยู่ที่คอกวัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ หอบหญ้ามาให้งัวแล้วหมดแห้งไหมจ๊ะ นางส้มมีแห้ง ทายน้ำเปลี่ยนน้ำให้งัวนะจ๊ะ งัวแม่ละอ่อนอยู่นี่สองตัว รอเกิดอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ บ่ปล่อยไปเลี้ยงน้ำหมู่ ปล่อยให้มันอยู่ในคอกนี้ไปก่อน สะดือลูกยังบ่ทันได้หลุดหมดเนาะจ้ะเซามีแห้งไหมจ้ะกินกล้วย หมดแห้งนางเธอมีแห้งกินกล้วย นั่นนั่นนั่นโอ้ยก็ให้แม่กินนะ สิมาญาติกินน้ำมึงติล่ะ ให้กินสองหวีแล้ว เพิ่นว่าสิให้เพิ่นกินตัวน่ะ ต้องเปียง แม่หมดแห้งแล้วให้แม่กินนะ บ่มีแห้งไปเอาหญ้ามาให้กินนะ ลูกน้อยสองตัว เลี้ยงกินเปีย เปียอยู่ในกระบะ คนก็เพิ่มพลังเพราะคน คนก็เหมือนแห้งโอ้หินเจาะพี่น้อง วิถีชีวิตชาวสวนจังซี่ล่ะจ้ะ วิถีชีวิตเกษตรกร เลี้ยงไร่เลี้ยงอันอยู่ในไร่ในสวนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะจ๊ะ เอาเปลือกให้งัวกินพี่น้อง อันนี้หญ้าบ่แม่นบ่แม่นหญ้าปลูกเด้อจ้ะ หญ้าธรรมชาติในไร่ในสวน ไปตัดในสวนทุเรียนเพื่อนเอามาให้กิน บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหญ้าหยัง หญ้าแห้วหมูหรือหญ้าอิหยัง เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง ไปปิดน้ำให้งัวก่อน